ก่อนจะว่าจ้างผู้รับเหมาทางการก่อสร้างนะครับ ควรจะทำยังไงก่อน ข้อแรกนะครับ ควรปรึกษาทนายก่อนครับ ในการดูรายละเอียดของสัญญาให้ ดูรายละเอียดการก่อสร้างให้ ดูว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือยังนะครับ และที่สำคัญนะครับ ควรจะมี consult ด้วย ซึ่ง consult ก็ควรจะผูกอยู่ในสัญญาครับ เพราะว่าเราอะตรวจคอนกรีตไม่เป็น ตรวจเหล็กไม่เป็น ตรวจความเข้มข้นหรือ หรือค่าหรือวัสดุก่อสร้างไม่เป็นเนี่ยอาจทำให้ตึกเสียหายทรุดหรือร้าวได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเราต้องมีนะครับ ก็คือทนายความที่เราไว้วางใจได้ในคดีก่อสร้างต้องก็คือต้องเก่งคดีก่อสร้างในระดับหนึ่งแหละ เพื่อดูสัญญาให้เรา และคอยมาประสานงาน control ให้ว่ารายละเอียดของงานเป็นยังไง หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับ ได้บ้านถูกใจและไม่ทรุดไม่ร้าวไม่พังนะครับ ถ้าอยากปรึกษาทนายกรณ์ฟรีเบื้องต้นนะครับ ก่อนทำสัญญาอะไรพวกนี้ก็สามารถดูเบอร์หน้าโปรไฟล์แล้วโทรมาได้หลังเก้าโมงเช้าก่อนสองทุ่มไม่รับสายเป็นช่วงโทรใหม่นะครับ เนื่องจากทนายกรอาจจะติดงานจริงๆ ด่วนโทรมาทักแชทนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเลือกทนายความที่ถูกใจครับ ขอบคุณมาก